อ้าวครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานวันนี้นะครับ วันนี้วันที่10มิถุนายน2568นะครับอันนี้ช่วงเวลาเที่ยงๆนะครับ ซึ่ง วันนี้เป็นวัน ฌาปนกิจ ร่าง ของคุณแม่เพกแฮ นะครับ สันตินธรกุลซึ่งเป็นแม่ของนนกุลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ก็ อันนี้เวลาตอนเที่ยงอยู่นะครับทุกคน ซึ่งเราไปดูสถานที่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าข้างนอกกำลังเตรียมสถานที่ จัดงานนะครับ นี่ครับสถานที่กำลังจัดเตรียมนะครับ ที่หน้าเมรุนะครับกำลังปูผ้าขาวนะครับ แล้วก็จัดดอกไม้ ต่างๆนะครับ นี่ครับอันนี้ เป็นเมรุที่จะฌาปนกิจร่างของ แม่ของนนกุลนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น น้ำดื่ม เอาไว้ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน กำลังเตรียมสถานที่นะฮะ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะ
เอาผ้ามาปูใช่ อ๋อ
บรรยากาศก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะตอนนี้ นี่ครับฝ่ายเตรียมสถานที่ ทำความสะอาดสถานที่นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นะครับ หน้าเมรุนะปูพรม สีขาว ดอกไม้ สีขาวนะครับ ก็ผ้าม่านก็สีขาว นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับ ก็เป็นวันฌาปนกิจ ร่าง ของคุณแม่เพกแฮนะคุณแม่ของนนกุลนะครับเราติดตามบรรยากาศต่อไปครับตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่นะ ที่จะใช้ฌาปนกิจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ